ความรักไม่มีวันสิ้นสุดมีแต่มากขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา
รักที่แสนหวาน รักที่แสนหวาน รักฉันนั้นเพื่อเธอ
39 ปีกับการครองเรือนของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและอาจารย์น้องรองศาสตราจารย์นราพรต้องบอกเลยว่าพวกเขาเป็นมากกว่าคู่รักแต่คือคู่ชีวิตที่พร้อมจะเคียงข้างกันไม่ว่าในยามสุขหรือยามทุกข์ในมุมการทำงานบิ๊กตู่คือชายชาติทหารที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแต่ในมุมของสามีท่านอ่อนโยนให้เกียรติภรรยาและรักเดียวใจเดียว
เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงฉันชูรักใครบูชา
นี่สิแบบอย่างของผู้นำที่ดีทำให้สาวๆหลายคนถึงกับอิจฉาอาจารย์น้องขึ้นมาทันทีเมื่อได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่บิ๊กตู่แสดงความรักต่อภริยาโดยไม่อายใครสายตาที่ท่านมองไปยังอาจารย์น้องเต็มไปด้วยความอ่อนโยนรอยยิ้มละมุนละม่อมแบบที่ไม่เคยเห็นบิ๊กตู่ในโหมดนี้มาก่อนเพราะมีให้เฉพาะแค่อาจารย์น้องเพียงคนเดียวเท่านั้นดูสิคะมีหยอกเย้าเอาหัวชนกันชวนกันดูการแสดงท่าทางมุงมิงเชียวและถึงจะเป็นผู้นำของคนทั้งประเทศแต่ก็เชื่อฟังภริยาอย่างช็อตนี้ที่อาจารย์น้องสะกิดบอกให้บิ๊กตู่นั่งลงถ่ายรูปกับเด็กๆท่านก็เข่าอ่อนทำตามในทันที
รักฝังตรึงใจในหัวใจห่วงหา
ยิ่งเวลาบิ๊กตู่พูดถึงภรรยาแสดงออกถึงความรักและยกย่องอย่างไม่เขินอายบอกสำหรับผมภรรยาสำคัญที่สุดในทุกวันอยู่แล้ว Always in my heart อยู่ในใจเสมอ
Always in my heart นะเพราะฉะนั้นวันสำคัญสำหรับคนที่เรารักนะมีให้ทุกวันนะครับ
นี่เป็นเพียงน้ำจิ้มส่วนเล็กๆเท่านั้นพอบิ๊กตู่ขยันหยอดคำหวานได้ตลอดเหมือนในช่วงวาเลนไทน์ที่นักข่าวไปจับไมค์ถามว่าให้อะไรอาจารย์น้องหรือยังบิ๊กตู่ก็ตอบว่าให้ทุกวันความรักไม่มีวันสิ้นสุดมีแต่จะมากขึ้นเรื่อยๆเราต้องรักคนรักทุกวันเหมือนที่รักประเทศไทยฟังแล้วก็เขินเลย
ก็เคยบอกตั้งหลายทีแล้วให้ทุกวัน ความรักก็ไม่มีวันสิ้นสุดหรอกมีนับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆตามวันเวลานะไม่ใช่มันน้อยลงน้อยลง เราต้องรักคนรักทุกวันเหมือนรักประเทศไทยต้องรักทุกวัน
หวานได้ทุกที่ทุกเวลาไม่สนงานอะไรดูนี่สิคะจีบกลางโอท็อปก็ยังมีเชื่อแล้วล่ะคะว่าท่านนั้นคลั่งรักยืนหนึ่งจริงๆย้อนกลับไปสมัยตอนที่บิ๊กตู่และอาจารย์น้องนั้นยังเป็นหนุ่มเป็นสาวบิ๊กตู่นั้นหล่อตะโกนมากเป็นถึงทหารเสือของพระราชินีส่วนอาจารย์น้องก็สวยออร่าทะลุภาพฟิล์มออกมาเลยอาจารย์น้องทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนภาษาต่างประเทศที่ครบเครื่องทั้งรูปโฉมและความสามารถอันปราดเปรื่อง
Only 4G or 5G students.
อาจารย์น้องทำหน้าที่ช้างเท้าหลังให้กับบิ๊กตู่ได้ดีมากเป็นภรรยาที่เพียบพร้อมไปด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิและกิริยามารยาทที่งดงามดูสุภาพเรียบร้อยอีกทั้งการได้ออกงานเคียงคู่กับอาจารย์น้องยังทำให้บิ๊กตู่ดูซอฟต์ลงกว่าเดิมและได้เห็นอีกมุมของท่านที่น่ารักมากขึ้น ตลอดระยะ 9 ปีที่ผ่านมา เธอเป็นหลังบ้านที่ไม่เคยมีข่าวข่าวเลยว่าใช้ความเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งวางตนเหนือกว่าใครที่สำคัญบิ๊กตู่ก็ไม่เคยขอตำแหน่งคุณหญิงคุณนายให้กับภรรยาของตนเองเลย ทั้งที่สามารถทำได้แต่บิ๊กตู่และอาจารย์น้องก็ไม่ได้สนใจยศถาบรรดาศักดิ์นอกจากตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุด
ตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ขอตำแหน่งคุณหญิงให้กับภรรยาของท่านแหมอันนี้โดนใจท่านจันทร์เต็มๆเลยทีเดียว
เรื่องราวความรักของบิ๊กตู่และอาจารย์น้องทำให้รู้เลยว่าการเลือกคู่ชีวิตสำคัญอย่างยิ่ง คู่ชีวิตดีชีวิตก็จะดีขึ้นตาม แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เราก็จะเป็นคนพิเศษในสายตาของใครคนหนึ่งตลอดไป นี่แหละแบบอย่างที่สวยงามของการครองเรือนฉบับรักเดียวใจเดียวค่ะ